ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ พี่น้องก็ระวังฟืนไฟนะครับ ช่วงนี้ก็ออกมาท่งมาท่านะครับ ก็เลยมาเคลียร์กิ่งไม้ใบหญ้าที่มันฮกในสวน บ่แม่นเล่นรอบกองไฟเด้อครับเด้อ อันนี้ป้าหน่อยเพิ่นสร้างเวียก ใบไผ่ที่ตัดไปเฮ็ดหลักสปริงเกอร์ใส่แปลงหญ้านะครับ เป็นส่วนใบส่วนยอดที่มันเหลือ เหลือจากการเฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับ ก็กำจัดออกไปนะครับ เพราะเดี๋ยวเกิดมีคนมาลักเผาลักสุม ก็สิเฮ็ดให้เกิดไฟไหม้นะครับ ลุกลามไปไกล ก็เลยกำจัดไปก่อน หน้าแล้งมานี่ หญ้ากินนี่ คันบ่ได้หดน้ำนะครับ ก็สิเหี่ยวแห้งนะครับ กรอบแดง แต่ว่าบ่ตายเลยครับพี่น้อง พี่น้องที่เห็นว่ามันเป็นแดงๆ เป็นเหลืองๆ จั่งซี้นะครับ พอถืกฝนมานะครับ ก็สิแทงยอแทงยอดขึ้นมาใหม่ ที่เราเห็นแดงๆ จั่งซี้นะครับ ก็ป้องกันไฟไหม้นะครับ ก็เลยกำจัดเศษใบมงใบไม้ที่ได้ตัดไว้นะครับ เกิดมีมือดีเพิ่นขี่รถผ่านไปผ่านมานะครับ โยนกลิ่นยาสูบลงไปนะครับ ก็สิเฮ็ดให้เกิดไฟไหม้นะครับ แปลงหญ้าแปลงนี้บ่ได้หดน้ำนะครับ หญ้าก็เลยแห้งเหี่ยว แห้งเหี่ยวกรอบแดง เหมือนกับเพลงที่เขาร้องไว้นะครับ เดือน 5 หน้าแล้ง แต่เกษตรกรเฮาก็บ่ได้ตกใจนะครับ เพราะฝนมานะ คุณลักษณะพิเศษของหญ้ากินนี่ก็สิเริ่มแตกหน่อแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ในกอที่แดงๆ ที่ตายๆ เนี่ยนะครับ เป็นหญ้าที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะครับ ถืกน้ำก็สิแทงยอดขึ้นมาใหม่ คนทั่วไปแนมเห็นก็ว่าตายนะครับ นะครับ แดงหมดแปลงนะครับ เพราะว่าบ่ได้หดน้ำ บรรยากาศในช่วงค่ำๆ นะครับ 18 นาฬิกา ออกมาเลาะท่งเลาะท่า นี่ๆ เอาไปอีกนี่ มันหมดนี่ การเผาก็จะค่อยๆ ทยอยเผาทีละนิดนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟมันลุกแรงเกินไป เดี๋ยวจะควบคุมไฟยากนะครับ ต้องขออนุญาตเผานะครับ พี่น้องที่เพิ่นห้ามเผาเนาะครับเนาะ มันจำเป็นต้องเผา จำเป็นต้องกำจัดนะครับ เพื่อป้องกันไฟลุกลาม คิดว่าคงสิบ่ได้สร้างมลภาวะทางอากาศมากเกินไปนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาต แปลงหญ้าฝั่งนี้นะครับ ถืกน้ำนะครับ ก็สิเขียว อีกประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ก็เก็บเกี่ยวได้นะครับ แปลงนี้ นะครับ ความเขียวงามก็สิแตกต่างจากแปลงที่เฮาบ่ให้น้ำนะครับ แปลงนี้ให้น้ำนะครับ หญ้าก็สิเขียว พร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับ พร้อมให้เฮาเก็บเกี่ยว เป็นการสร้างรายได้นะครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดไร่ไถนาแล้วนะครับ พี่น้องสามารถปลูกหญ้ากินนี่ในแปลงนาได้นะครับคันมีน้ำ นะครับ ขายในช่วง เดือนมีนาเมษานะครับ ช่วง มิถุนา หรือกรกฎาเราก็ ไถหว่านหรือดำนาได้ตามปกตินะครับ ในช่วง ที่เรารอทำนาเราก็ หาต้นกล้านะครับ ของหญ้ากินนี่เนี่ยมาปลูก หรือไม่มีต้นกล้าก็หว่านนะครับหว่านเมล็ด นะครับ แปลงนี้ทั้งปลูกทั้งหว่านเมล็ดนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็หว่านเมล็ดส่วนหนึ่งก็ปลูก ข้อดีของการปลูกนะครับทำให้ ต้นหญ้ากินนี่เนี่ยขึ้นเป็นกอสวยงามนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวง่ายนะครับ เราเก็บเกี่ยวเป็นกอเป็นกอนะครับ แต่ละกอก็ จะได้ประมาณ ครึ่งกำมือหรือกำมือหนึ่งนะครับ แล้วแต่กอเล็กกอใหญ่นะครับ หลังจากนั้นก็วางประมาณ 5-6 กำต่อมัดนะครับ แปลงนี้เราเกี่ยวออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่า น้ำไม่เพียงพอนะครับ การเจริญเติบโตก็ช้า นะครับ แปลงฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เก็บเกี่ยวไป สัปดาห์ก่อนนะครับ ถ้าโดนน้ำนะครับหญ้าเขาก็จะเริ่มเจริญเติบโตขึ้น บรรยากาศค่ำๆนะครับ อยู่ตามท่งตามทาอากาศสดชื่น เย็นสบาย นะครับฝั่งนี้กำลังให้น้ำนะครับ กำลังให้น้ำ เพื่อที่จะให้เขา ได้กินน้ำเต็มที่แล้วก็เจริญเติบโตนะครับ มีการปลูกต้นกล้วยแซมนะครับ ตามแปลง เพื่อเอาไว้เซาฮ่มนะครับ เวลาเขาเกี่ยวหญ้าฮ้อนๆ ก็จะได้ต้นกล้วยในการ ให้ฮ่มเฮานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันเพียงส่ำนี้นะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่องอีสานลั่นทุ่ง 1992 นะครับ ตอนนี้ก็มียอดผู้ติดตาม 1,000 กว่าคนแล้วนะครับ ทางแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สบายดีครับ